สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางนะคะ แนวทาง ฮานอยมัดรวมนะคะ แนวทางเข้านะคะก็21นะคะให้เข้าเนาะ21เฉพาะกิจนะคะ28ไม่มีนะคะ20นะคะก็ให้เข้านะคะให้เด่น2เนาะ0ก็มานะคะ76นะ76เข้านะคะ3คู่เลยนะคะ76มาน้อยปกตินะ43ไม่มีนะคะ70ก็ไม่มีเนาะ9414ก็ไม่มีนะคะสรุปแล้วเข้าอยู่3น้อยนะคะก็ได้เฮกันตัวเลขน้อยนะคะโอเคนะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี4 5 8 1 0 7นะคะแอดมินให้เด่นไปที่8กับ1นะคะแล้วก็มาเจาะ8กันนะคะก็จะเป็น8 1นะคะ เด่น1ก็จะเป็น19 19 16เนาะ19 16แล้วก็จะเป็น10นะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกันของเรานะคะก็จะเป็น21 72 86 28นะคะ 70 83นะคะ เบิ้ลก็จะมี 00 88 99นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นชุดเด่นหมดเลยนะคะชุดกันก็จะเป็น 86 นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า